สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังชมช่อง YouTube ดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแห่งความบันเทิง ข่าวสารสาระเพื่อคนสุรินทร์ครับ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับสตรีทฟู้ดข้างทางที่ประเทศอินเดียนะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาชมข้าวยำสไตล์อินเดียครับเป็นที่เรียกว่า ดังที่สุดในย่านแถบนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู คุณลุงเจ้าของร้านนะครับ ยำแบบสไตล์อินเดียนะครับยำแบบข้าวพองยำนะ นี่ครับมีลูกค้ามายืนรอเยอะเลยนะครับเรียกว่า ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยในการ ยำนะครับและแน่นอนครับ สไตล์อินเดียต้องแบบนี้นะครับ ต้องไม่ใช้ถุงมือครับ อร่อยจากมือของเราล้วนๆเนี่ยนี่ครับก็จะตักเสิร์ฟแบบนี้กับลูกค้านี่ฮะ ลูกค้าที่มายืนรออยู่หน้าร้านก็ตักเสิร์ฟกันอย่างนี้เลยอะมาดูวิธีการทำกันครับ ลุงก็จะหยิบ พวกแกงต่างๆนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าคลุกกับข้าวพองนะครับนี่ฮะต้องคลุกให้เข้าเนื้อแบบนี้ครับ ถ้ามันจะอร่อยก็ต้องเข้าเนื้อแบบนี้ครับนี่ฮะต้องยำเข้าไปยำเข้าไป ยำเข้าไป อ่านะฮะ ใส่ เขาเรียกอะไรนะครับพวกแกงต่างๆนะครับเพื่อจะยำใส่กับข้าวพองนะ ครับแล้วก็เสิร์ฟให้กับลูกค้าแบบนี้ ดังที่สุดในย่านนี้ครับรสชาติฝีมือของลุงนี่ก็ไม่ธรรมดาเนี่ย ครับแล้วก็ใส่โยเกิร์ตเข้าไปครับ คลุกกับข้าวพองนะและตักเสิร์ฟลูกค้าแบบนี้เลย นี่ครับ ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ประเทศอินเดียนะครับชมวิถีการ กินกันรับประทานของคนอินเดีย และก็ต้องบอกว่าที่นี่เขากินกันเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าบ้านเราก็อาจจะ อืม มีข้อโต้แย้งเยอะแยะมากมายแต่อินเดียเนี่ยเรื่องของ การกินการทานสตรีทฟู้ดข้างทางเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะฮะ นี่ครับ นะฮะ ข้าวยำสไตล์อินเดียครับ สตรีทฟู้ดข้างทางครับ เนี่ยใส่หอมหอมแดงหั่นซอยนะครับ ครับนี่ฮะติดมือครับเช็ดนิดนึงฮะโอเคฮะเช็ดนิดนึงครับ แล้วก็ มันเทศต้มนะครับ น่าจะเป็นต้มหรือแกงเนี่ยคุณผู้ชมครับ นี่ครับ มีมะเขือเทศมี อ่าแกงนะ ครับ คลุกๆกับข้าวพองนะครับ ตักเข้ามาแล้วก็ยำยีให้มันเข้ากันครับนี่ฮะยีให้มันเข้ากันบดให้มันเข้ากันแบบนี้ครับ จะได้เข้าเครื่องฮะ อินเดียสตรีทฟู้ดครับ จากช่องทางการติดตามช่อง YouTube ดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยกันหลายกันครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมกันใน ช่องทางการติดตามต่างๆครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดเชียร์กดให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ
মুড়ি দেন তো।